สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องต่ายเนาะค่ะ ในช่องวัยรุ่นทุนน้อยหัวใจเกษตรเนาะค่ะ ต่ายกะจะพาพี่พาน้องนะคะ มาเบิ่งการเปลี่ยนน้ำนะคะ บ่อเลี้ยงปลาหมูของเฮานะคะ อันนี้ก็จะเป็นครบประมาณ 3 เดือนแล้วเนาะค่ะ ที่ต่ายบ่ได้เปลี่ยนน้ำบ่อเลี้ยงปลาหมูเลยเนาะค่ะ บัดนี้มื้อเช้านี้เนาะค่ะ ต่ายมาเบิ่งน้ำก็เลยว่ามันเป็นน้ำสีดำๆเนาะค่ะ ก็เลยลองดูดออกเบิ่ง ดูดออกแล้วมันก็ยังดำคือเก่าเนาะค่ะ ซึ่งน้ำที่เฮาดูดมันก็ยังใสเนาะค่ะ แต่ก็เลยลองดูดออกเบิ่งว่ามันเป็นญ้อนอิหยังเนาะค่ะ มันเป็นญ้อนขี้ปลาบ่ หรือว่าเป็นญ้อนผ้าเฮาเนาะค่ะ พอดูดเปลี่ยนออกแล้วก็สิสังเกตเลยนะคะ มันเป็นญ้อนผ้าเฮาเนาะค่ะ ผ้าเฮาก็สิมีลักษณะนี้ เพราะว่าบ่อนี้มันอยู่กลางแจ้งเนาะค่ะ ก็สิมีผ้าสแลมมุงแบบนี้เนาะค่ะ บ่อเฮาก็จะเกิดตะไคร่น้ำได้หลายกว่าที่บ่อที่อยู่ในร่มเนาะค่ะ มาสำรวจปลาหมูค่ะ ปลาหมูก็สิอยู่ในท่อเนาะค่ะ อันนี้เฮาใส่ แต่ใส่ท่อใหญ่เนาะค่ะ เพราะปลาอยู่ในนี้ก็เหลือหลายพอสมควรเนาะค่ะ นี่บ่อที่เหลือแบ่งปันเนาะค่ะ ถ้าเบิดบ่อนี้แล้วก็สิอยู่บ่อดินเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ เพราะต่ายลงไว้สองบ่อนะคะ เลี้ยงไว้สองแบบ ก็คือเลี้ยงบ่อดินกับเลี้ยงบ่อกระชังบกเนาะค่ะ ก็ฝากพี่น้องนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจเลี้ยงปลาหมูก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้นะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านปะข่าง ตำบลมิตรภาพ อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคามค่ะ หรือโทรมาสอบถามต่ายก็ได้เนาะค่ะ เบอร์ 0961903294 ค่ะ อันนี้ก็คือในบ่อของเฮานะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องต่ายนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ